กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะคะในเบรกสุดท้ายของรายการของเรานะคะมากันที่ข่าวบันเทิงกันต่อเลยนะคุณผู้ชมนะคะอาไทนะคะหลังจากที่ประกาศเลิกรากับน้องน้ำเพชรนะคุณผู้ชมนะคะคบกันได้ สักพักใหญ่ๆเนาะแล้วก็เลิกรากันไปนะคุณผู้ชมนะคะเขาบอกว่ายังร่วมงานน้ำเพชรได้รับอกหักครั้งนี้ทำให้โตขึ้นนะคุณผู้ชมขานะคะก็อย่างที่บอกนะคะประสบการณ์ความรักก็เหมือนบทเรียนชีวิตนี่แหละค่ะมันก็จะสั่งสมประสบการณ์ของเรายิ่งมีรักเยอะเราก็จะรู้ว่ารักมันจะจบลงยังไงเริ่มต้นอย่างนี้จะจบยังไงหรือเริ่มต้นอย่างนี้ความสุขมันจะเป็นยังไงนะคะเรียกว่ากำลังอยู่ในช่วงเยียวยาหัวใจนะคะสำหรับหนุ่มร่างอวบนะคะอาไทกลมกิ๊กนะคะหลังจากที่เลิกลากับนางงามสาวน้ำเพชรอิสรีนะคะซึ่งเจ้าตัวก็ได้เผยกับสื่อนะคะถึงสภาพจิตใจตอนนี้ว่านะคะตอนนี้ก็ happy กับงานทำทุกวันเพื่อนๆครอบครัวพี่ๆก็คอยช่วยให้กำลังใจเรานะคะมีความสุขในทุกงานส่วนเพื่อนๆน่ารักไม่เคยหายไปไหนนะคะจากตนเลยนะคะเขาก็จะทักและให้กำลังใจเรื่องงานด้วยเราก็โตขึ้นนะคะเลิกกันครั้งนี้ทำให้เราโตขึ้นนะคะสาเหตุเป็นเพราะเราเป็นหลักนะคะอาจเป็นเด็กนะคะกับน้ำเพชรนะคะเองก็ยังเจอกันได้ร่วมงานได้เราไม่ได้เลิกกันแบบไม่ดีนะคุณผู้ชมนะคะ นะคะก็ เลิกกันเรียบร้อยแล้วแล้วก็เขายังเจอกันได้ร่วมงานกันได้นะคะแต่คงไม่ return เนาะ มากันที่เพจนี้แล้วกันนะคะเล่านิทานอ่านไปเสร็จก็รู้เลยว่าเล่าถึงใครนะคะ ทาซานกับพระมารดาและก็แฟนสาวออโรล่านะคะ เพจล่าสุดนะคะเจ๊มอย108นะคะได้เล่านิทานครอบครัวนะคะทาซานแม่กับทาซานลูกชายและก็แฟนสาวออโรล่าทำเอาคิดหนักจุดจุดจุดอีกว่าเรื่องครอบครัวเป็นเรื่อง sensitive ครอบครัวของทาซานผู้ไม่เคยเปิดโลกก็เช่นกันวันหนึ่งทาซานเจอกับเจ้าหญิงออโรล่าดีนะเจอออโรล่านะไม่เจอลาพันเซลนะมึงนะคะคนละเรื่องเลยนะมึงนะ นะคะพระมารดาก็ปลื้มเพราะออโรล่าเข้าหาตลอดนะคะ และพระมารดาไม่อยากให้ทาซานเนี่ยตัดใจจากสาวมั่นท่านหนึ่งนะคะ แต่ว่าที่ทาซานตกลงปรงใจกับออโรล่าการใช้ชีวิตที่มีพระมารดาก็เปลี่ยนไปนะคะตังที่เคยเก็บไว้นะคะและก็หามา ได้เนี่ยก็ไปซื้อความสุขนะคะให้กับตัวเองกับออโรรานะคะแล้วอยู่ๆก็มีการเกิดปัญหาสะสมเพราะความไม่เข้าใจกันนะคะอีนี่มึงเอาชื่อกับหน้าเขาขึ้นเถอะมึงเขียนขนาดนี้แต่ในมุมของมารดาพระมารดาเนี่ยนะคะพอคบกันก็ตัวติดกันจนทิ้งพระมารดามึงเอาหน้าเขาขึ้นเถอะนะคะ ไว้แต่ในป่าพระมารดาไม่ได้อยู่ในป่าพระมารดาอยู่กับเพื่อนนะคะออโรล่าไม่เข้าหาเหมือนแต่ก่อนนะคะบัตรเครดิตทาซานเริ่มสั่นคลอน มีแฟนแล้วก็กินหรูอยู่แพงจนพระมารดาไม่เข้าใจนะคะเขาบอกว่าอะไรนะฟีดเงินเหรอไว้ก่อนฟีดก็คือทำให้เป็นเงินเย็นใช่ไหมแช่เย็นไว้ก่อนนะคะอยากให้ลูกชายหรือทาซานเนี่ยเก็บบ้างเพราะ เหตุผลเพราะเคยลำบากมากันมานานแล้วนะคะแต่สิ่งที่ทำให้พระมารดานี่มึงเขียนจดหมายหรือมึงเขียนอักษรย่ออีเหี้ยพระมารดาพิโรธหนักก็คือการกระทำของทาซานและออโรล่าที่ไม่สามารถนะคะเป่าประกาศบอกปวงชนได้แต่มันนะคะกรีดใจผู้เป็นแม่ยิ่งนักนะคะความสัมพันธ์ที่มีความ คาราคาซังมานานออโรล่ากับทาซานจึงเริ่มห่างกัน2 สัปดาห์แล้วนั่นเองรู้ดีนะคะการใช้เงินในที่นี้ไม่ได้บอกว่าออโรราเกาะนะคะห้ามเข้าใจแบบนั้นเพราะออโรรา ของกูก็มีตังค์นะคะแต่หมายถึงพอมีแฟนคนเราก็มักจะใช้จ่ายเยอะขึ้นนะคะเพราะอยากให้ไปไหนมาไหนด้วยกันมากขึ้นและเป็นทาซานก็อยากเปย์ให้กับแฟนสาวแค่นั้นเองค่ะปัญหาเรื่องเงินจัดการได้ค่ะไม่ต้องกลัวไม่ต้องห่วงเขาจะมอย <laughs> ปัญหาเรื่องเงินไม่ต้องห่วงค่ะไม่ต้องกลัวค่ะจัดการได้ค่ะมอยเพราะว่าได้ข่าวว่าทาซานเนี่ยไม่ได้มี10 20นะ มีหลายล้านนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวทาซานเขาก็มารับบทพระเอกเขาก็ได้เงินล้านรับเป็นพรีเซนเตอร์เขาก็ได้หลายล้านเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงเขามอยห่วงตัวเองนะมอยนะ <laughs> มอยห่วงตัวเองลูกนะคะอย่าไปห่วงทาซานกับออโรล่าเลยนะคะ ถ้าจบจากออโรล่าก็อาจจะเป็นลาพันเซลก็ได้เนาะ จบจากลาพันเซลเสร็จก็อาจจะเป็นสโนไวท์ จบจากสโนไวท์ก็อาจจะเป็นคนแคระทั้ง7 <laughs> อ่ะติดตามมาต่อไปนะคุณผู้ชมนะคะเราก็จะมาอัปเดตข่าวบันเทิงทั้งวงการบันเทิงและวงการนางงามให้ผู้ชมได้ชมด้วยกับรายการของเรานะคะวันนี้เวลาหมดแล้วพี่เต๋าพร้อมทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ ชมคลิปจบแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ